ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน ตำแหน่งครู โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้า นางสาวอรอนงค์ แป้นแก้ว ตำแหน่งครู ขอนำเสนอต่อไปนี้ค่ะ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวอรอนงค์ แป้นแก้ว เกิดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับสอง หมู่ สี่ ตำบลปลายโพงพาง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม คติประจำใจ เหตุผลเดียวของความสำเร็จคือไม่ล้มเลิก ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดประทุมคณาวาส จังหวัดสมุทรสงคราม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย จังหวัดสมุทรสงคราม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม ประวัติรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ชั่วโมงการสอน เป็นไปตามที่กคศกำหนด ชั่วโมงสอนตามตารางสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย แบ่งเป็น วิชาภาษาไทยพื้นฐานม หนึ่ง จำนวน เจ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาทีต่อสัปดาห์ วิชาเสริมทักษะการอ่านและการเขียนม หนึ่ง จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาวรรณกรรมปัจจุบันม ห้า จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แบ่งเป็น วิชาแนะแนวม หนึ่ง จำนวน ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ วิชาชุมนุม จำนวน ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ วิชาลูกเสือเนตรนารีม หนึ่ง จำนวน ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ รวม สิบหก ชั่วโมง สี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ งานครูที่ปรึกษา งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานโฮมรูม จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา กลุ่มบริหารวิชาการ งานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ งานควบคุมภายใน จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน งานรักษาความปลอดภัย หัวหน้าเวรรักษาการ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่พิเศษ กลุ่มบริหารวิชาการ งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง คณะกรรมการงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน สอง คณะกรรมการงานพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด กลุ่มบริหารงบประมาณ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานควบคุมภายใน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าเวรรักษาการ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษา สาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและสามารถเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น สามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ และเพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยดำเนินการจัดทำหลักสูตรรายวิชาตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการออกแบบจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เช่น การพัฒนาทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง ทั้งนี้การจัดกิจกรรมหรือแบบฝึกทักษะจะมีระดับความยากแตกต่างกัน โดยให้ผู้เรียนได้ฝึกจากแบบฝึกทักษะที่ง่าย แล้วจึงเพิ่มระดับความยากขึ้นไป หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติ Active Learning โดยคละความสามารถของผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนที่มีทักษะในการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด ช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหาด้านการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด ผ่านการเรียนรู้แบบร่วมมือ และให้ผู้เรียนได้ฝึกจากแบบฝึกทักษะที่มีความง่ายไปหายากตามลำดับ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้อยู่ในหลายแพลตฟอร์ม เช่น โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint เว็บไซต์ที่ให้บริการแลกเปลี่ยนภาพวิดีโอ YouTube และใช้สื่อการเรียนรู้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหา และแบบฝึกทักษะในการจัดการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มุ่งเน้นการประเมินตามสภาพจริง โดยพิจารณาจาก หนึ่ง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียน การนำเสนอหน้าชั้นเรียน สอง จากการทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน และแก้ไขปรับปรุงผู้เรียนที่มีผลการเรียนรู้ยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สาม จากการทำแบบฝึกทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด สะท้อนผลให้ผู้เรียนทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และนำผลจากการวัดและประเมินผลมาใช้แก้ปัญหา พัฒนา และตัดสินผลการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนที่แต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด ไม่ได้ และไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีการบันทึกรายละเอียดไว้ในหลังแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมเอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะด้านการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด โดยมีการจัดทำแผนผังฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี สิบเอ็ด ให้ผู้เรียนได้ศึกษานำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน มีการเชื่อมโยงการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด ให้เข้ากับชีวิตประจำวัน และส่งเสริมผู้เรียนทุกคนได้มีโอกาสนำเสนอผลงานของตนเองหน้าชั้นเรียนเป็นประจำ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยม คุณลักษณะที่ดี อบรมคุณธรรม จริยธรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และเพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งให้เป็นปัจจุบัน และรายงานผลสะท้อนกลับให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้เรียนทราบว่าต้องปรับปรุงแก้ไขผลการเรียนในเรื่องใด และจัดทำงานธุรการในห้องเรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แบบปภ ทะเบียนแสดงผลการเรียนอื่นๆ เป็นต้น สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบดังนี้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของผู้เรียนแต่ละคนด้วยระเบียนสะสม สอง ดำเนินกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน การประเมิน เอส ดี คิว ของนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ สาม จัดทำข้อมูลการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านทุนการศึกษา และด้านอื่นๆ ตามที่สถานศึกษามอบหมาย สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน ร่วมกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านภาษาไทยให้กับผู้เรียน โดยใช้สื่อหรือนวัตกรรมที่สร้างขึ้น เช่น แบบฝึกทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด อีกทั้งยังปฏิบัติงานอื่นๆของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง หัวหน้างานควบคุมภายใน สอง หัวหน้าเวรรักษาการ สาม คณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และ สี่ คณะกรรมการงานพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด เป็นต้น สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน เช่น การจัดตั้งกลุ่มไลน์ของห้องเรียน เพื่อใช้ในการติดต่อประสานงาน กำกับ ติดตาม และแจ้งข้อมูลข่าวสารของห้องเรียน หรือของทางโรงเรียนให้กับผู้ปกครองทราบโดยทั่วถึงกัน องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง เข้าร่วมกิจกรรมนิเทศการสอนในบทบาทของผู้รับการนิเทศและผู้นิเทศ สอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เช่น แลกเปลี่ยนเทคนิควิธีการสอน สื่อ หรือนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้พัฒนาคุณภาพผู้เรียน อีกทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก เป็นต้น ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตำแหน่งครู ระดับปฏิบัติการที่คาดหวังคือการปรับประยุกต์ หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ คำประพันธ์เป็นรูปแบบงานเขียนชนิดหนึ่งที่ควรฝึกฝนให้ผู้เรียนมีความสามารถในการเขียนเพื่อใช้ในโอกาสต่างๆ ทั้งในชีวิตประจำวันและในงานอาชีพ จากสภาพปัญหาในปัจจุบันพบว่าผู้เรียนไม่สามารถจดจำฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์ได้ ถ้อยคำที่นำมาเรียบเรียงเป็นคำพูดร้อยแก้วที่ยังไม่มีคำสัมผัส หากผู้เรียนมีความสามารถแต่งคำประพันธ์ได้ จะส่งผลให้ผู้เรียนมีความอ่อนโยนด้วยศิลปะการใช้ถ้อยคำที่ผ่านการกลั่นกรองจากความคิด จึงเห็นว่าครูผู้สอนควรพัฒนาทักษะด้านการแต่งคำประพันธ์และเร่งแก้ไขปัญหานี้ เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาที่เรื้อรังและแก้ไขยาก โดยใช้สื่อที่เหมาะสม ซึ่งแบบฝึกทักษะถือเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางภาษา เข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น สามารถจดจำเนื้อหาและคำศัพท์ได้คงทน โดยเริ่มพัฒนาในด้านการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด เพื่อเป็นฐานความรู้ของผู้เรียน ซึ่งจะช่วยส่งให้ผู้เรียนมีความสามารถในการแต่งคำประพันธ์ที่สูงขึ้น สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล สองจุดหนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษา สาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของเนื้อหา เรื่อง การแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด สองจุดสอง ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดทำแบบฝึกทักษะ เพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เรื่อง การแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด สองจุดสาม ให้คณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ช่วยตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา และการเฉลยของแบบฝึกทักษะ พร้อมทั้งนำข้อเสนอแนะมาแก้ไขปรับปรุงตามคำแนะนำ สองจุดสี่ จัดการเรียนการสอนตามความสามารถของผู้เรียนในการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด ร่วมกับการใช้แบบฝึกทักษะกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบท สองจุดห้า ประเมินผลทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด ตามสภาพจริง บันทึกผลการเรียนของผู้เรียนที่เกิดขึ้น และสะท้อนผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบเป็นระยะ สองจุดหก นำปัญหาที่พบในระหว่างการจัดการเรียนการสอน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สองจุดเจ็ด หากมีผู้เรียนไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด ให้ใช้กิจกรรมการสอนซ่อมเสริมด้วยคลิปวิดีโอการสอนที่ครูจัดทำขึ้น สำหรับให้ผู้เรียนได้ศึกษาและทำการทดสอบให้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวนสามห้อง รวมจำนวนผู้เรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามคน ได้รับการพัฒนาทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด ด้วยแบบฝึกทักษะ ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน รหัสวิชา ท สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง โดยมีคะแนนทดสอบหลังเรียน ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ของจำนวนผู้เรียนทั้งหมด สอง ผู้เรียนร้อยละ เจ็ดสิบ มีทักษะในการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด ตามที่ได้เรียนรู้มาด้วยแบบฝึกทักษะ สาม ผู้เรียนร้อยละ เจ็ดสิบ ของกลุ่มผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ได้รับการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สี่ ผู้เรียนร้อยละ เจ็ดสิบ มีทัศนคติที่ดีในการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากขึ้นไป สามจุดสอง เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวนสามห้อง รวมจำนวนผู้เรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามคน ได้รับการพัฒนาทักษะการแต่งคำประพันธ์ ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาทักษะไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อุทิศเวลา รักษาคุณธรรม ชี้นำประชาธิปไตย สร้างเด็กไทยให้เป็นคนดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการไว้ณโอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ